ความจริงแล้วในวันที่ท่านยกร่างคำแถลงนโยบายนี้ หากท่านเพียงแค่ไปก๊อปปี้ข้อความที่อยู่ในเอกสารนโยบายของพรรคท่านมาแปะในเอกสารนโยบายนี้ วันนี้ผมไม่ต้องเสียเวลาแห่งสภาแห่งนี้ลุกขึ้นมาอภิปรายเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย แต่ในเมื่อท่านไม่ทำครับ แล้วหากวันนี้ท่านยังไม่พร้อมจะลุกขึ้นมายืนยันต่อหน้ารัฐสภา ว่าท่านจะเดินหน้าตามจุดยืนเดิมที่นายเศรษฐาเคยประกาศไว้ ผมก็ขออนุญาตไม่เชื่อครับ ว่านายกเศรษฐาคนนี้จะนำพาประเทศเราไปสู่เป้าหมายของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตย ไม่น่าเชื่อนะครับท่านประธาน ว่าการเติมตัวอักษรกอไก่เพียงตัวเดียว จากคำว่านายเศรษฐามาเป็นนายกเศรษฐา ได้ทำให้จุดยืนของท่านเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ พี่น้องประชาชนคงต้องไปวิเคราะห์กันต่อเองแหละครับ ว่าตัวอักษรกอไก่นี้ย่อมาจากอะไร แต่สำหรับผมแล้วมันคงย่อมาจากคำว่ากลัวและคำว่าเกรงใจ ที่อธิบายความรู้สึกที่ท่านมีครับ ต่อพรรคร่วมรัฐบาล และเครือข่ายอำนาจเดิม ที่ทำให้ท่านได้เป็นนายกถึงวันนี้ จนทำให้ท่านไม่กล้าจะผลักดันวาระของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน